สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันมาดามมดกับรายการภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันมีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอค่ะและคำศัพท์วันนี้นะคะที่ดิฉันจะนำมาแนะนำก็คือคำว่า น่ารักอ่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าคำนี้เป็นคำธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดิฉันจะอธิบายความหมายให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ คำว่าน่ารักอ่ะนั้นหมายถึงถูกใจใช่เลยหรือว่ามันโดนใจอ่ะแล้วก็ใช้ในความรู้สึกที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริงเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะดิฉันจะนำมาใช้กับสถานการณ์ที่เหมาะสมให้ฟังกันค่ะ สมมุตินะคะว่าดิฉันกำลังซ้อมรีดอยู่ค่ะกำลังตั้งการ์ดสวยมากเลยนะคะรีดพร้อมพร้อม แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งสิคะก็ซ้อมรีดอยู่เหมือนกันตั้งการ์ดด้วยค่ะ รีดพร้อมพร้อมโอ้ย <laughs> ดิฉันนะคะได้แต่บอกกับเพื่อนคนนี้ว่า น่ารักอ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าอีฉันเนี่ยกำลังบำเพ็ญประโยชน์โดยการปลูกป่าโกงกางอยู่ค่ะ และอยู่นะคะเพื่อนของอีฉันก็เดินเข้ามาค่ะแล้วก็มากระทืบต้นโกงกางของดิฉัน ดิฉันได้แต่บอกกับเพื่อนคนนี้ว่าน่ารักอ่ะ กระจ่างกันแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมดิฉันจะมาทวนความหมายของคำว่าน่ารักอ่ะอีกสักครั้งนะคะน่ารักอ่ะใช้ในความหมายที่ว่าถูกใจใช่เลยโดนใจอ่ะอย่างนี้นะคะใช้ในความรู้สึกที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริงนะคะแล้วก็ถ้าจะดีกว่านี้คุณผู้ชมต้องนำไปใช้นะคะแต่ห้ามนำไปใช้ผิดที่ผิดคนหรือผิดสถานการณ์นะคะมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนมาพูดคำนี้กับคุณผู้ชมได้นะคะสำหรับวันนี้อีฉันต้องลาไปก่อนนะคะแต่ก่อนจากกันเรามาพูดศัพท์ซ่ามาแรงกันอีกสักครั้งหนึ่ง 1 2 3น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ ภาษา PLAZA เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมแนะนำเรื่องสนุกๆประเด็นซ่าๆเกี่ยวกับภาษาเข้ามาในรายการที่ www.myplaychannel.com และถ้าคำแนะนำไหนโดนใจดิฉันจะนำมาออกอากาศพร้อมรับของที่ระลึกจากทางรายการภาษา PLAZA ไปเลยว้า